เดี๋ยววันนี้จะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับจากสไลด์เมื่อสักครู่นะครับ ก็จัดกลุ่ม string บนหลังคาแบบอนุกรมนะครับก็เป็น นี่เป็น sub string ก่อน string ย่อยแบบอนุกรมนะฮะสิบหกแผง นะครับ ค่าก็จะได้ตัวเลขทางทางทางด้านไฟฟ้าก็จากสไลด์ที่ผ่านมานะฮะก็ประมาณนี้ โวลต์ก็ได้เท่านี้นะฮะโวลต์สูงสุดนะครับ แล้วก็กระแส ก็จะได้เท่านี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำ string พวกนี้ที่เป็น string ย่อยเนี่ยมาขนานกันนะครับ ก็จะได้รูปนี้ออกมานะฮะ ที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วทำทีละ input นะครับ input A แล้วก็ input B มันจะเหมือนกันทำ input A ก่อนนะฮะ input A ก่อนเนี่ยก็จะได้ เป็นรูปประมาณนี้นะฮะนี่ string ที่อนุกรมกันนะครับสิบหกแผง นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็มา ขนานกัน สอง string นี้เราจะขนานข้างบนก็ได้หรือเราจะวิ่งมาทีละ string ก็ได้นะฮะแล้วก็มาขนาน เข้าที่ ดี ซี box ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนค่าตัวเลขก็จะออกมาเท่านี้ นะฮะก็คือว่า voltage ก็เท่าเดิมนะครับแต่กระแส เห็นไหมฮะจะเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนกันสอง string เหมือนกันสอง input นะครับ input A input B นะครับ ส่วนค่ากำลังไฟฟ้าก็เอามาบวกกันเลยนะฮะ จำนวนแผงทั้งหมดเนี่ยพูดง่ายๆสามสิบสองแผงนะสิบหกบวกสิบหกคูณสามร้อยสิบ นะครับ นี่คือสำหรับ input A แล้วก็สำหรับ input B ก็เหมือนกัน นะฮะซึ่ง ค่ากำลังผลิต ก็จะไม่เกิน maximum ดี ซี power ที่ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้รับได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะฉะนั้นการจัด string แบบสิบหกแผงอันนี้ก็ถือว่าเหมาะสม นะครับ ทุกค่าเนี่ยเป็นค่าที่ อินเวอร์เตอร์สามารถรับได้นะครับ แล้วก็โวลต์ก็อยู่ในค่าที่เหมาะสมที่อยู่ในช่วง เอ็ม พี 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 range นะครับ กระแสก็ไม่เกินนะครับแต่ละ input นะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้พูดถึงก็คือค่า minimum input voltage นะฮะ เพราะไงการจัด string เราคงไม่จัดให้ต่ำขนาดนี้อยู่แล้วนะฮะอย่าลืมที่เคยอธิบายมาตอนช่วงแรกๆนะฮะในวิดีโอแรกๆว่า input minimum input voltage กับ start input voltage เนี่ย เป็นค่าที่เราต้องหลีกเลี่ยงเวลาจัด string อย่าให้มันต่ำขนาดนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว อันนี้ถ้ายังจำไม่ได้ให้ลองกลับไปดูในสไลด์ในวิดีโอที่ผ่านมานะครับ